จะโตตอนก่อนเคยใจได้เอ็ดจะได้เจ็บไปวกวนคนจนจากพี่ก็บ้าแต่หนูต้องการจะบอกคน นี่แหละรักของคนจนฟ้าไว้มาดันเหมือนคนฟ้า รวย ถ้าตอนต้อยเกิดมาเป็นคนต้อยที่ขอเรื่องทำไมแต่นางเอ้ยกันคนใจบ่ได้จะแม่ยกมาเด่นเป็นผู้แม่จะความรักกันบ้านขอละบ้านที่น้องเอาบ่าพวกนี่แหละแล้วก็แม่คือแพ้ก็คือคือกันก็ทนหักรถของกันเจ็บบ่ได้ใจพี่นักนะเจ็บบ่ได้ใจพี่นักนะมันวิบากต้องพี่นั่งคองก็ต้องพี่นั่งคองควางอยู่ ฟังกันต่อกับผมอีกจากก่อนหนึ่ง ผมไม่ฟังขอสละแล้วนะ มันขอไว้กันแล้วกัน โอ้ยน้ำนั่งเวลาไปตาเจ้าคิดประดงมามันเสียอันยกบอดีเกิดจะเนกพกที่บ้านสวัสดิ์ตั้งที่บ้านคอยหาปล่อยปะละลาตั้งที่อาจไปมีใจคนใหม่น้ำตาไหลอาจจะเย็นภาพเก่าหลังฟ้าดวงใจกับใครหรือลา คงพอรักพอตา รารักนุ่มนั้นตาโค สละรักน้องอย่าจีรังยอมเป็นผู้ผิดหวัง สั่งปาก อายน้อง มา ทุกสละเจ้าผู้วัฒนาตาตาทุกคนเธอเป็นองค์อยู่บาปเป็นสัญญาอยู่ดินคอยติสุดใจคอยสลับเป็นโมติเบื่อนะที่จำเพราะมังเต่าที่กันเอาบาราเจ้าก็ได้จำต่อที่มันหน่อยสบายเมื่อขณะอ้อยหักปาพิยาได้เจอคนที่ทรงใหญ่ใจแล้ว จุดทูปสาบานนะสารเพียงตาเขาตามาเลยว่าจะไปหารักมาคู่ใจ ชาติในปลายแพ้แพ้อยากสิ้นสังใจยังพักกันได้แต่มาตายตามตายนะอาที เพราะที่น้องพ่อที่มาจากเพราะที่น้องพ่อที่มาจากผู้ใดใจก็เดี๋ยวบ่มีมันจะหมายนี่จะอายไปห่างไปไปนี่จะอายไปห่างไปไปสลาได้ความรักของห่วงใจต้องบอกห่วงเลยนะพี่สาว ลูกสาวไทยนั้นนะลูกสาวไทยนั้นนะดูหน้าดูตาน้องสวยกว่าทั้งสายตาบอกเป็นในในสายตาบอกเป็นในในสวยวิไลควันใจจะอยากถามให้ถึงลาบ้านเจ้าจะใส่อยากถามให้ถึงลาบ้านเจ้าจะใส่ ชื่อได้น้ำได้ชื่อได้น้ำได้หัวใจจะว่างบ่น้องผมไม่มีป้ายจะออกโหละน้องน้องน้อยคนนี้ชื่ออีนี้ก็น้องน้อยบ้านนอกเกิดจนพบจนเกิดกันละเมื่อเมื่อเต่าขังนกมาลับที่กันเอาแต่นอกประวังของเจ้าผู้ใดพอน้องก็ไปกันตรงไปมาที่ขันนาสาเล่นตรงกับน้องทั้งไว้นะน้องบางให้ยะลงนักตะวันมาดนแล้ว มาดนแล้ว เออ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  ผมหลงรักคนผู้หญิงเจอน้อยปักรักก็คอยแต่นอนไม่ยอมเห็นใจ หรือน้องมีแฟนก็ใจเ ห็นใจอายบางเน จังว่าน้องคืนฝันฝันเห็นเป็นลายต่างสาวพนังขอติดนะน้องคิดถึงอายนะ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 แฟนจากคนเด่น นะนะแฟนจากคนเด่นขอพี่ก็เต้นรักอายเถอะน้องจะรอรอรอพันใจฝาก วานไหน วาน ผมหลงรักคนผู้หญิงเจอน้อยปักรักเขาคอยแต่นอนไม่ยอมเห็นใจ หรือน้องมีแฟนก็ใจ เห็นใจอายบ้างเน จังว่าน้องคือฝันฝันเห็นเป็นลายต่างสาวปนังขอติดตะน้องคิดถึงอายแต่ละนะละนาแฟนจากคนเด่น ละนาแฟนจากคนเด่นขอพี่ก็เป็นรักอายเถอะน้องจะรอรอรอวันไหนฝาก วันไหนวาง เออเออเออ เราแบกมาก็มีหลวง
ก็ขออนุญาตกราบสวัสดี
แม่เมื่อขอเงินแม่ซื้อ
เพื่อน ทางช่องยูทูบทางเพจ
เกิดมาจน น้ำตาเขาก็ไหล
กับทาง
ชีวิตแม่ตัดสิน
ไลน์ต่างๆก็แล้วกัน
เอา ขอ บูชา มีขนาดโอ้ตาก็พัน
ผมสมชายหลักสนามช่องสมชายหลักสนามกันแล้วกันเนาะ
ตาเกิด มา มาอภันวาสตัดแม่เลยตัดตัวเอาของมันเอาไปเรียกมีแค่ตามันตาขันพอขอเพียงกับฟันผมไม่ฟัง
บรรยากาศ อากาศกำลังเย็นเนาะพี่น้อง
สิ้นชีวิตที่ว่าแม่เลยเอามาอาวันพระหลวงตาเรียกเอามาเรื่องนั้นแทนผ้าห่มแถมอยากขนมต้องพอหลวงตาคิดถึงอ่อนมาหลวงตาคิดถึงมันอาน้ำตา
เอา
ยังไม่พออาน้ำพอแค่ไหน
ครับนี่คือ บรรยากาศ
ลงมาเจ้าคนซื้อทับเหลือไว้อันนี้เอาบ้างหมอครับยัง
ครับ ชีวิตวิถีชีวิตของชาวนาก็แล้วกัน
อยากหอมแก้มปฏิ คิดไปก็ทำชีวิตชีวิตเหล่านี้มันได้ราคา
ครับขั้นตอนในเวลานี้ขณะนี้
ออกละสบาย เป็นเพื่อนพอทันอย่าพี่กาขอให้ดูสวยได้แต่กันก็มอง
หลังจากที่รถเกี่ยวเข่าเกี่ยวแล้วก็เอาใส่รถ
ว่า แต่ว่าเราเป็นกระต่ายตะบุญไงก็มาวัดธรรมดา
ครับทุกรถ ที่รอหกล้อกับตามยาพี่น้อง
ตาม เราพระเสงามเดินตามตามตามตะวันเขาก็บาดมาเลี้ยงเขาใจใจมาใจบอกาเอาตาซองน้ำจิ้มใจบอกาเอาตาซองน้ำจิ้มอย่างล้อกินต่อปากแม่นางบ่ได้น้องแม่นางบังแน่นอน
ครับคุณ คุณบรอดครับ
ละนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาราบ่เว้นวาง สาวพนางหลีกเรื่องไปเคียงสู่คุยว่า ลังน้ำตาน้องแก้มแนมดูเรือนเนื้อ
ครับพี่น้องว่าว่าจะเป็น
สมหมายมาสะอื่นได้ยืนจ้องพี่ซองแน
ครับ การบ้านการ
ม
รักษามาจนหอดเมื่อนี้
ลาดูภูเขายิ้มแย้มที่เข้าสู่ดอกเรียนหอ
หอดเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกา
คักละน้อแฟนผม ได้จมน้ำเทิงยืน
ถึงช่วง <coughs> ระยะเวลาเก็บเกี่ยว เนาะน้องเอา ครับเกี่ยวแล้วก็เอาใส่รถก็จะเป็นรถที่ล้อหกล้อ แล้วก็มาตากพี่น้องตากให้แห้ง ครับตากยามกลางวันยามกลางเว้นพ่อตะเว้นตะวันตำปล่อยลงมากะเก็บพี่น้อง
โอ้ยเด้น้องไว้ใจน้องน้ำตาน้องไหลลังหัวอกพังแตกร้าวสาว
ครับตุ้มผ่าดางไว้
จากพี่ซ้ำบ่มีห่วงดวงแดบบ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงใด
ครับเหมือนเศร้า ครับตุ้มผ่าดางไว้ยามมันก็มากับมานอนก่อพี่น้องให้ยุ่งจ่ออยู่น้ำมูนี่ล่ะ
คนแผบโอ้ยเป็นแผล มีแต่เจ้า หอดมือนั่นคงจะมวนสุขสมปากแต่เสียงลอยลมไปต่อยงาน
ยามมาเช้าแจ้งมาจักน้อยแดดออกกับมาพื้อผ่าดางออกผ่าล้านออกแล้วก็ซาเข่าตากุศานี่ล่ะพี่น้อง
ยืนมองน้ำตาไหลหยด ยืนมองเขารถนาง ส่วนเรายืนเก้อมองมือส่วนเรายืนเก้อมองมือจิตใจระเมอเผลอพำรำ
ครับแต่ถ้าเพิ่นยังไปขายเพิ่นก็ยังว่าไม่แห้งนะ
เมื่อน้มเศร้าคำแสนรักคำปวดราวมันเป็นแป้วบ่หาย
ครับนี่คือชีวิตของชาวนา
ฝันปลายลงระวางกลางใจสิ
วิถีอีสานกันแล้วกัน
สองแนมชายบ้างน้องในล่ะ
ครับการทำหน้าในบริวารภาคอีสานดอกพี่น้องภาคอื่นเกิดคือกันภาคกลางภาคเหนือภาค
รักขาดลมลดลวงดวงแดดใดแต่ยืนและมองกวางอยู่เมื่อ
แม้แต่ภาค ตะวันออก
ยืนมองน้ำชีไหลผ่านมันกับตะวันเธอผ่านพี่ไป
ก็ยังเห็ด
ยโสธรก่อนเคยใช้ไหลเหตุจะไหนเปลี่ยนไปวกวน คนจนอย่างพี่เขาผ่าน
แล้วก็ว่าสิได้
จะบอกก็สนนี่แหละรักของคนจนฟ้า
เป็นเล่าก็ว่าจิต
เหมือนคนเคย
จบพี่น้องเอ้ยเป็นว่า นะครับหน้า อะไรนี่ลงทุนไปเป็นสองหมื่นขายได้หมื่นเอ็ด
ด้วยเกิดมาเป็นคนช่วยที่ขอเดินทางไม่แน่
ครับ
นางเอ้ยกันคนใจบ่แน่จะแว่เลี้ยวกัน
ผมก็
เป็นผู้แบกจากความรักเคยหวังขอละมัน
นะครับกำลังลงบัญชีไปมึงว่าหลังจากนับตะมือ
น้องว่าเพราะเคยแล้ว
นะครับค่าเขาปลูกค่าไถดะไถหุด
แล้วมันแพ้คือแพ้ขาดเคิงคือเคิงขาดก้นห้ำร่นผ่านกายเจ็บปวดหายใจพี่นักหนา
นะครับ ก็เหมือนจากบาท
เจ็บปวดหายใจพี่นักหนาวันที่ว่าเธอฟังพี่นังฟังความสุขพี่นังฟังความสุข
นาห้าไร่ พี่น้อง กำลังจิกอยู่ขาดว่าสิขาดทุนอยู่ประมาณ หลายพันบาทที่ดอก เอาไปขายเพิ่นก็ว่าไม่ไม่กับเก้าบาทกว่า นะครับเมื่อมือเนี่ยถอยมาถอยมาพี่น้อง ใกล้ที่แปดบาทกว่าแล้วนะข้าวเปลือกพี่น้องข้าวเปลือกข้าวสดเนาะ นะครับที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้คือเก่าของผมเอง ครับให้ลูกให้หลานไม่เฮ็ดซอยผมเฒ่าแล้วพี่น้องแอวบ่ดี จมบ่ได้แต่ว่าเว้าได้อยู่ ครับคันว่าบ่ได้กันเป็นไปตั้งเขาละพี่น้อง ไปใจพี่น้อง อยู่ข้างหลังผมนี่ผมจะท้ายมึงหน่อยจังน้อยนี่ มาแรงมาขึ้นพี่น้องเอ้ยมานอนเฝ้ายินเสียงหมาหอน นะครับโย นะครับนาช่องนาเจ๊ก็บอกว่า ตากข้าวรอบเมรุตอนกลางคืนมีหมาหอน ครับนี่คือเรื่องจริงภาพจริงเสียงจริงถ่ายจริงกันแล้วกัน ครับในขณะนี้พี่น้องก็เป็นตาญาณนะว่าผมเปิดอิเล็กโทนเจ้าของพระเยซูใส่ดังจนหัวจิตแตก นะครับ ก็เลยเปิด นะครับเป็นว่าเปิดผม เสียงหมาหอนบอก ครับขอบคุณลูกหลานก็แล้วกันเด้อพี่น้องมาซอย ก็เห็นพ่อใหญ่เอวบ่ดีเป็นนะครับ พอถามก็ดอกว่าเอวบ่ดีจะคือว่าบ่ดูแต่ปะนะ อันมันเบาได้อยู่อันเบานั่นนะว่าจะบอกว่าได้กับไปทั้งคุณและพี่น้องข้างหลังผมหมดแล้วครับ ของวงเวียนสามรอบคุณละครับมันบอกว่าได้ยี่หลีก็เลย ครับนี่คือบรรยากาศ ครับในเขตพื้นที่ตำบลศรีสว่างพลทาร้อยเอ็ดเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันแล้วกัน อันเอาไปขายสดๆไปดอกเพิ่นกับบ่ซื้อ กับเจ้าวัดตีว่าเขาเปียกแห้งเจ้าวัดตีว่าสิ่งเจือปนเจ้าวัดตีว่าอุ้ยพี่น้อง เขากับเขาเฮ้าแม่ กันหน้ากันหน้าเฮ้าพี่น้อง อันรถขนไปเฮ้าจ้างเพิ่นเด้ครับ ไปเขาชิวนางก็จอแกเจียเดี๋ยวจะให้จักบาทเราต่อเกียบนะ เพิ่นให้เก้าบาทขออีกสิบตังค์ในว่าค่ารถยังว่าเสืออยู่ อันเก่าก็เก่าเจ้าของไหมพี่น้อง ขนาดกิโลละยี่สิบบาทก็ให้เพิ่นไปเปียงเท่าเจียเลยครับ ผมย้ำนะครับถึงจะ พี่น้องรับคือกิโลละห้าสิบบาทเจ้าหน้ากับบ่รวยดอกพี่น้อง เป็นอย่างจังบ่รวย พี่น้องลองมาเฮ็ดบัญชีลองเกี่ยวกับรายจ่ายมึง พี่น้อง เจ้าว่าคาก็ปลูกเจ้าว่าคาทิปปาตะ กับเขาเรากันขึ้นลงลง ค่า ทางพ่อค้าเราบ่ลงจากเกลือ ราคาต่อเก่า ไปเขาห้องว่าฉันไปถามมันนางก็จอเยอะครับก็ไปไหวเอาหลวดไปน้อง วันไหนก็บาททั้งมาขออีกสิบตังคารถเนี่ยไปนะ อันของกับของเฮ้าแม่พี่น้อง เอาสู่ไปพี่น้อง กับอีกพ่อพ่อสองร้อยปีก็ตายหมดดอก <laughs> ใจให้เว้ย ก็ผมไปตลาดสุวรรณภูมินะครับเอาวังกับเวียนวังกับวันพี่น้อง ผมไปยางโยข้องผมที่สิบเจ็ดเนาะหมู่นี้ครับตัวเรายากกันแล้วกัน ผู้เป็นโชคดีแบบว่าที่หกพ่อย่อกับใครเนี่ยอยู่ดอกผู้บ่โชคดีกับว่ายิงมันเขาจะมาหาลอยกว่าจะมาซื้อหมอนไปนะ ครับพี่น้อง แล้วคนก็ว่าโอ้ย ลูกไปขายเขาแต่ตั้งมือสอบพระเจ้าเนี่ยมาอยู่ปะนะ เป็นอย่างไรย่ายเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าเขาเปียกเพิ่นไปแล้ว <laughs> โอ้ยเป็นจะโลดตัวเนาะพระจันทร์เนาะครับ เอาครับฝากคลิปนี้ไป นะครับทางผู้รับผู้ใหญ่นะครับดูช่องผมครับช่องสมชายหลักสนามดูช่องนูเจฟดู ไม่ว่าจะเป็นแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดทั้งสามสิบเก้ากลุ่มพี่น้อง เพื่อนในกลุ่มสามร้อยสิบห้าคน ครับคนที่เข้ามาดูหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ประมาณห้าพันคนแหละพี่น้องผมมาเมืองเนาะ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันทั่วประเทศไทยก็แล้วกัน ครับ แค่อาชีพของผมนี่ไปให้ผู้เป็นมีอำนาจวาสนาใหญ่ๆนะครับ เอาซอยอย่างกับซอยให้เขาราคาขึ้นก็นี่เนี่ยพี่น้อง เขาไหลเนี่ยผันวาน พรุ่งนี้ตลาดลงปนาข้าวลงกันโอ้ยจะบ่สิลงใส่เจ้าของลงกับบ่ว่า เพราะนั่นแหละว่าแต่เจ้าหน้าว่าใส่นี่นั่นนี่นี่เอายังมาซอยพี่น้องขายเขาก็บ่ยัง ให้ค่าเกี่ยว ครับให้ค่าไถ ครับให้ค่าจ้างนั่นจ้างนี่พี่น้อง คนละคนหน้าทิพไรนี่ผมว่าเจียงตับ แล้วขึ้นเล่าทิพก็สอบก็ได้กินหลาพนะ ครับนี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือก็แล้วกัน แจ่มนะครับพี่น้องผมเพียงงานหนักก็ได้แต่ว่าเว้าได้โย ครับเว้าได้ พี่น้องเมื่อแรงผมสิมานอนเข่าเข่าคือเก่า ครับพี่น้องเฝ้าอยู่ใส ครับผมจะให้เมืองพี่น้อง ตากข้าวรอบเมรุ นอนเฝ้ากลางคืนมีหมาหอนพนะพี่น้อง ครับที่มองเห็นพี่น้อง ใครก็เอิดว่าเมรุ ผ่านจี้รถกายไปกายมาแล้วก็บอกโอ้เมมเมมพนะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องเป็นมองหยังอ๋อเป็นมองฌาปนกิจกันแล้วกันเนาะครับด้วยความเคารพกันแล้วกันเด้อผู้ข้า ครับด้วยความเคารพครับว่าได้ลบลู่ สถานที่แห่งนี้ นะครับ ผม ครับถ่ายคลิปลงช่องนะครับ ผมเน้นว่าผมไม่ได้ลบหลู่ เจ้าของภาพและสถานที่ก็แล้วกัน ครับนี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือก็แล้วกัน พี่น้องมันว่าตากข้าวรอบเมรุ นอนเฝ้ากลางคืนมีหมาหอนพี่น้อง ครับบางคนก็จะมาว่ามาเปิดหมอลำใจกับนั่นเปิดไทยเมี่ยมกันพี่น้อง อันกลางวันกับพ่ออยู่อยู่ดอกแต่ว่ากลางคืนเนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันแล้วกันเนาะ พี่น้องถ้าว่าคลิปผมเนี่ยเป็นประโยชน์มีสาระเล็กน้อย นะครับช่วยกดติดตามแล้วก็ ช่วยกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันเด้อ ครับ ผมกำลังหัดทำซองไม้ผู้เฒ่ามักมวนกันแล้วกันพี่น้อง อันเฒ่าพระท่านแล้วนะครับพี่เฒ่าอีกอยู่ นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง หลังจาก เก็บซ้อมเขาแล้ว เหมือนเศร้านะครับมื้อแลงมานอนเฝ้าเหมือนเศร้าก็มาตากครับ จ้างหน่อยก็ตากสามแดดเป็นมาตากสามแดดสี่แดดหมายความว่าถ้ามีแดดก็ตากสามวันสี่วันนะครับ หนึ่งวันก็คือหนึ่งแดด สองวันก็คือสองแดดพี่น้องเนาะเพื่อนว่าตากจากสามแดดเนี้ยมาสั่นจากสี่แดดเนี้ยนะครับ ผมตากพี่น้องแดดบางอย่างนี้เลย ฮ้อนจนว่า จริงจริงว่าได้ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการ กดกระดิ่งนะครับ เอ่อซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ผมพี่น้องเอาเมื่อแรงพี่น้อง พี่น้องกดติดตามเหมือนได้พี่น้องเมื่อแรกว่าหมาสีหอนบ่ ขอบคุณ ทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันพี่น้อง ตากข้าวรอบเมรุนอนเฝ้ากลางคืนมีหมาหอนครับพี่น้อง ครับขอบคุณพี่น้องทุกห้องทุก